ถูกต้อง
เออ
ทั้งหมดเลย
ถูก
ใช่
ก็คือเราคิดว่าอะไรมันจะเกิด
ต้อง
ก็คือเป็นความคิดของเรา
อืม
ถ้าเราขจัดออกมันได้
ก็จบ
ก็ก็จบอันนี้
อืม
อืม
คือแบบง่ายๆเลยเอาคิดแบบ
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
ง่ายๆ
ถูกต้อง
แต่ทำก็ค่อนข้างยากไงเพราะว่าเราเนาะมีกิเลสมีตัณหาแต่มันก็ต้องฝึกใช่ไหมคะ
<laughs> เนาะ
ถูกต้องอะไรก็ตามที่ทำได้ยากผลมันจะดีเสมอ
อาจารย์ ค่ะ อ๋อ
เหมือนยาขมเนี่ยกว่ามันจะกลืนหรือว่ากระเดือกลงไปได้มันกระเดือกยากมากแต่มันจะมีผลดีต่อการใช้ชีวิตของเราดังนั้นอะไรก็ตามที่แก้ได้ยากมันฝืนกับความรู้สึกของเราอะฝืนในที่นี้คือเราอยากทำเร็วทำชั่ว
ยากเหลือเกิน ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราจะเอียงไปทางนี้ด้วยนะเอียงไปตอบสนองต่อความอยากของตัวเองอะ
เอียงไปตามความชั่ว
เออมันอยากจะโกหกอ่ะ
อ่า
อ่าแล้วมันแบบไม่อยากโกหกเลยมันจะแบบมันสุดท้ายมันจะแพ้มันจะไปในทางโกหกเสมอ
ค่ะ อืม
ไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยเดินมาในห้างเนี่ยมันจะมีป้ายเซลล์ป้ายโปรโมชั่นมันจะฝืนต่อความรู้สึกตัวเองไม่ได้ใช่มันลดราคาวันนี้วันเดียวมันเห็นคำว่าวันเดียวปุ๊บเนี่ย
ยั่วเหลือเกิน วันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่มันน้ำลายแตกมันจะต้องซื้อ
มันน้ำลายแตก
แม้เป็นหนี้เป็นสินนะมันก็จะเอาให้ได้เห็น
ก็สู้
ก็พร้อม
ไหม
เออ
สุดท้ายมันมองอะไรมองไม่เห็นโทษของสิ่งนั้นเมื่อมองไม่
เออ
อืม
เห็นโทษมันไปคว้าเอามาสุดท้ายมันเป็นหนี้เป็นสินมันก็มาทุกข์กับหนี้สินที่มันไปรูดบัตรเครดิตมาเพราะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ความอยากได้เพียงตัวเดียวเนี่ยเห็นไหมทุกเกิดเพราะความอยากของตนเองเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ฝืนเนี่ยพยายามทำหน่อยเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะของพระองค์เป็นของทวนกระแสโลกทวนต่อกระแสน้ำดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยเรียกว่าทวนกระแสขึ้นไปคนในโลกเนี่ยเขายังมีความเห็นผิดกันเต็มไปหมดชอบสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนบูชาซัดแก่ซัดลำบูชาไปชอบดูดวงชอบอะไรง่ายๆจ่ายเงินแล้วเขาทำพิธีกรรมให้แก้ไขความทุกข์ได้คือจบ
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
เขาต้องการแบบนี้แต่อาจารย์เดินทวนกระแสขึ้นไปมันเลยมีคนต้านกระแสแอนตี้เป็นเรื่องปกติเพราะอะไร
อืม
มันต่อต้านต่อกันมันเป็นการทวนขึ้นไป
ค่ะ
เหมือนว่ายน้ำทวนแม่น้ำอ่ะ
ก็เหนื่อย
มันก็ต้องว่ายเหนื่อยกว่าแต่ไปตามกระแสมันไปเร็วมากเลยแต่นั่นแหละคือความตายหรือทุกข์เจียนตาย
อ๋
อื
อืม
อ
มผลลัพธ์มันก็คือต่างกันชัดเจนเลยอาจารย์แต่ว่าอันไหนที่มันฝืนทำยากอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
แอบเห็นกล่องคำถามของคุณโอ
มา กล่องคำถามนะฮะจาก
จากผู้ชมของเรา
ผู้ชมนะครับเดี๋ยวให้ให้ให้อาจารย์เป็นคนจับเลยดีกว่า
อาจารย์จับเองได้เลยนะคะ คำถามแรก
ให้อาจารย์อ่านเองเหรอ
ได้ฮะเดี๋ยวโออ่านให้ก็ได้ครับ โอ้โหสองคำถาม
ว่า
ใครเขียนนะฮะลายมือ
ลายมือแพทย์หรือเปล่าฮะ
<laughs> เป็นบาลีสันสกฤตนะฮะคุณ
โอ้ช่ำ
กรรมในปัจจุบันเป็นผลจากในอดีต เราจะแก้กรรมในอดีตได้อย่างไรเพื่อส่งผลปัจจุบันที่ดี
มึงแก้กรรมในอดีตไม่ได้ ใครที่คิดว่ายังแก้กรรมในอดีตได้คิดใหม่นะอันนี้เป็นความเห็นผิดมาก คำถามคือเราย้อนกลับไปแก้ไขเมื่อวานได้ไหม ไม่ได้มันจะแก้ยังไงอ่ะสมมุติวันเนี้ยมื้อนี้เราเอามื้อง่ายๆเลยไม่ต้องย้อนกลับไปเมื่อวานอ่ะ เมื่อเช้ากินกะเพราไก่ ตอนกลางวันอยากกินราดหน้าเฮ้ยเราย้อนกลับไปแก้เมื่อเช้าดีป่ะวะกินมื้อเมื่อเช้าใหม่กินราดหน้าดีกว่าย้อนกลับไปแก้ได้ไหม
เออ ไม่ได้
ไม่ได้ก็มันกินจบไปแล้วอะวิธีการแก้คืออะไรแก้ปัจจุบันอยากกินราดหน้าในมื้อเช้าเอามื้อเช้าโยกมามื้อเที่ยงแทนเพราะมันจบไปแล้วก็กินมื้อนี้ซักก็จบแค่นั้นเลยไม่ใช่ย้อนกลับไปแก้มื้อเช้า
อืม เออ
เพราะมื้อเช้ามันกินจบไปแล้วมันขี้ไปแล้วด้วยซ้ำบางคนอ่ะกินเสร็จแล้วขี้เลยลำไส้ตรงอย่างเงี้ยนะ
ท่อตรงท่อตรง
ขอโทษ
เออ
เออ
เพราะนั้นวิธีการคืออะไรเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่ามัวแต่ไปหวนหาถึงอดีตอย่าไปรอคอยถึงอนาคตให้อยู่กับปัจจุบันขณะเรากระทำอะไรไปแล้วจบไปสำรวมระวังอย่ากลับไปทำแบบนั้นอีก
ค่ะ อืม
อืม
แล้วเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ผลที่เกิดขึ้นแล้วไปรอรับผลแล้วเราไปเริ่มต้นในการนับหนึ่งใหม่เดี๋ยวผลดีที่ทำในปัจจุบันมันจะไปส่งที่ไหนอนาคตเพราะเราทำในปัจจุบันผลของปัจจุบันคืออนาคตอดีตจบไปแล้วไม่เกี่ยวข้องเลยอย่าไปเอาอดีตมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่าไปเชื่อหมอดูร่างทรงว่าเขาสามารถแก้ไขอดีตได้อาจารย์อธิบายยกตัวอย่างง่ายๆแค่นี้สมมติเรากินข้าวตอนเช้า
อนาคต ค่ะ
เราจะขับถ่ายเราจะหาวิธีในการแก้ไขยังไงให้ไม่ขับถ่าย มีไหม ไม่มีก็มันสร้างเหตุจบไปแล้วอะวิธีการแก้คืออะไรมึงก็ขี้ไปแค่นั้นเอง
อืม
ถ้าไม่อยากจะขี้อีกไม่ต้องกิน
ก็จบ
อืม
แค่นั้นเลยมันจะได้ไม่มีผลของการกระทำไง
เออ
มันย้อนไม่ได้อะไรก็แล้ว
มัน
ถูกต้องมันย้อนไม่ได้ใครย้อนขี้กลับเข้าไปใหม่ได้อะ
แต่
มันไม่ได้ไง
อ่า
สาวกลับเข้าคืนไม่ได้
ใช่ป่ะหรือเวลาเราคลอดลูกมาแล้วตอนลูกเรามาเลวทรามต่ำช้ามากเลยอยากจะย้อนกลับไปแก้อดีตจะแก้กรรมยังไงดีมึงเอาลูกหยัดกลับเข้าไปมดลูกได้เหรอ มัน
จะ
แม่ชอบ
ก็ไม่ได้
กลับเข้าไป
พูดไง
ใช่ไหม
ยังไงอ่ะ
แม่ชอบพูดเอ้ยดูอย่างนี้เอากี่เท่ายัดปากดูอย่างนี้ให้กลับเข้าไปในท้อง
เออ เออ
ก็นั่นน่ะมันไม่ได้ไงเนี่ยเรียกว่าหลักเหตุหลักผลหลักความเป็นจริงแต่เวลาอาจารย์พูดแบบนี้ก็จะมีคนชี้หน้าด่ามึงมันไม่ลบหลู่มึงมันขวางความเชื่อชาวบ้านเขาก็กูพูดความจริงจะให้กูทำยังไง
คืน ค่ะ อืม อืม
ความจริงอาจจะต้องพูดไงความจริงก็คือความจริงเนี่ยครูปรีชาก็พูดไว้อย่างเงี้ยจะให้จะทำยังไงอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะเออ
เนี่ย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 
มันก็ต้องตามเหตุตามปัจจัยไปเราแก้ไขอะไรไม่ได้เห็นไหม
เออ เออ
ก็ต้องตามนั้นเหตุและผลมัน
อืม ใช่
เออ
มี
อ่ามันมีของมัน
จะให้ไปย้อนอดีตก็ไม่ได้
ต้องแก้
เออ
อืม
ปัจจุบันแก้ปัจจุบันมีสติสำรวมระวังอยู่กับปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะของเราอะไรมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันขณะของตัวเอง
อ่ะปัจจุบัน อืม
ค่ะ
มีรู้ลมหายใจนั่งเฉยๆก็รู้ลมไป
อืม
ถ้ารู้ลมไม่ได้ก็รู้อิริยาบถเคลื่อนไหวเดินช้อปปิ้งในห้างเนี่ยขวารู้ซ้ายรู้ขวาพูดซ้ายโทรไปอย่าไปคิดเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์
เออ
มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะไม่ใช่เดินอยู่กับคิดไปเรื่อยเปื่อยผัวทิ้งเป็นยังไงจะเอามันกลับมายังไงได้บ้างจะพลัดพรากผิดหวังอีกแล้วจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จไม่ต้องคิดอยู่กับปัจจุบันขณะปัจจุบันมึงคือเดิน
ค่ะ
ก็ยืนเดินนั่งนอนไปปัจจุบันมึงคือกินข้าวก็รู้อยู่กับการกินข้าวไปไม่ใช่กินข้าวไปก็คิดไปเรื่อยเปื่อย
เออ
อันนี้เรียกว่าไม่อยู่กับปัจจุบันมาไปอยู่อนาคตแล้ว
อืม
ถอยไปคิดอยู่กับอดีตแล้วเอาสติมาตั้งกับกาย
ค่ะ
มารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้ มารผู้มีบาปคือความคิดเราเองนั่นแหละเราทุกข์เพราะความคิดไอ้ความคิดนี่แหละคือตัวทำลายเราดีที่สุดเลยถ้าเราไม่คิดเราจะทุกข์ไม่ได้เพราะเราคิดจึงทุกข์ได้ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้เราเนี่ยเริ่มต้นจากการมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับลมรู้กับอิริยาบถเพื่อไม่คิดไปในอนาคตบ้างคิดไปในอดีตบ้างเพราะถ้าคิดก็ยิ่งทุกข์วิธีการคือมึงไม่ต้องคิดจะได้ไม่ต้องทุกข์จบแก้ปัญหาแค่นี้เองที่เหลือ
อืม อืม
ค่ะ
ค่อยๆฝึกอบรมตัวเองไปเรื่อยๆ
เออนะ
อืม
คำถามถัดไปเขาบอกว่าคนที่
อ้าวยังไม่จบกระดาษใบนี้อีกเหรอ
ยังยังฮะ
มีสองคำถามไงอาจารย์
มีสองคำถามคือเป็นเรื่องของใครนะไม่ได้ลงชื่อคนที่ทำแท้งจะแก้กรรมได้อย่างไรครับ
เอากูตอบไปแล้วนี่ทำแท้งเมื่อกี้นี่อธิบายไปแล้วเด็กปีน
ย้อนไม่
เออ
คอ
ได้แก้ไม่ได้
เออแก้แก้ไม่ได้
ไม่ต้องแก้คนทำแท้งถ้าเกิดความหวาดกลัวว่าจะต้องไปเอากล้วยถวายวัด
<laughs>
เอากูแนะนำเขาไปลิงเขาเอาเอาไปให้ลิงกินนะนะ
เออ
คือบางคนไปถวายสังฆทานบางคนก็บอกว่าสังฆทานเด็กกินไม่ได้แก้ไม่ได้หรอกต้องถวายกล้วยถวายนม มันแดกไม่ได้เท่านั้นแหละมันตายไปแล้ว มันจะทำยังไงล่ะใช่เปล่าก็เด็กมันตายไปแล้วมึงจะไปแก้ยังไงแก้ไม่ได้วิธีการคืออะไรสำรวมระวังอยู่ในปัจจุบันอย่ากลับไปคิดถึงอดีตวิบากกรรมที่เราเคยเจอมามันจบไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปกังวลไม่มีใครทำอันตรายแก่เราได้ไม่มีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกุมารทองหรือวิญญาณเด็กมาตามหลอกหลอนชีวิตเราเพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
เออ
แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีเด็กคนนั้นก็มีวิบากของตัวเองจึงถูกกระทำแบบนั้นไม่ให้สู่การเกิดวิบากอย่างเบาของการทำปาณาติบาตคืออายุสั้น เด็กคนนี้ทำปาณาติบาตมามากจึงอายุสั้นไม่ได้เกิดลืมตาดูโลกนั่นคือวิบากกรรมของเขาแต่คนเป็นแม่เป็นพ่อไปทำแท้งนั่นคือวิบากกรรมคือกรรมใหม่ของเราในปัจจุบันก็รับผลไปตามเหตุตามปัจจัยรับผลไปจบไปแล้วแต่ไม่ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราล่มจมชีวิตล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จทำมาหากินไม่ขึ้นไม่มีมึงทำมาหากินไม่ขึ้นเพราะมึงโง่มึงไม่ฉลาด
มึง
มึงไม่เก่ง
ขี้เกียจ
เออขี้เกียจเนี่ยมันเลยไม่รวย
เออ
ค่ะ
มันเลยประสบความสำเร็จไม่ได้
อืม
คำถามคือทำไมบางคนเนี่ยทำแท้งมาไม่รู้กี่ครั้งแต่ทำไมเขายังมีชีวิตที่ดีได้
อืม
เพราะเขาอยู่กับปัจจุบันพัฒนาชีวิตตัวเองพัฒนาความรู้ตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองจนทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องทำแท้งเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าการทำแท้งทำให้คนล่มจมตลอดชีวิตต้องล่มจมทุกคนแต่ทำไมบางคนได้ดีมากเลยเพราะอะไรมันอยู่ที่การกระทำสติปัญญาของแต่ละคนเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดความเจริญหรือความ เสื่อมอยู่ที่กายวาจาใจสุจริตหรืออยู่ที่กายวาจาใจทุจริตของตัวเองเพราะฉะนั้นเลิกกังวลพระพุทธเจ้าบอกแล้วรอดได้ทุกคนถ้ามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ
สติ
อืมคือไม่เกี่ยวกันน่ะมันไม่เกี่ยวกันนะ
ก็คือ เออ
ไม่ต้องแก้อะไรแก้ที่ตัวเองคือกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตกุศลกรรมบทสิบที่บอกไปแล้วเรียกว่าเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีได้เกิดขึ้นแก่เราทุกคนแล้วนั่นแหละแค่รักษากายวาจาใจสุจริตเห็นไหมไม่ต้องไปหาเลิกดีที่ไหนเลยตอนนี้ถ้าเรามีกายวาจาใจสุจริตขณะนี้สถานที่นี้เป็นสถานที่อันเป็นทิพย์
คะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้พวกเราเนี่ยมีกุศลเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ขณะนี้เลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีเกิดขึ้นแก่เราทุกคนแล้วจบเลยแค่นี้ง่ายๆ
อื
อืม
ก็ตั้งอยู่ด้วยความสติเนาะ
ใช่
อ๋อ
สติเลยสำคัญที่สุดเอาอาจารย์จกรอแล้วค่ะ
ถ้า บาง บางทีแบบถ้าสติแบบคนเราแบบสติหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เตลิดเปิดเปิงไปเลยเนาะนะฮะ
ไปได้หมดเออ ค่ะ
คำถามถัดไป
จากผู้ชมทางบ้าน
คำถามสุดฮอตรู้สึกงานสุดท้ายไปได้
เอาเต้นด้วยเต้นด้วย
แต่งงาน อันนี้เหมือนที่เราคุยกันเลยเนาะ
ยังไง
แต่งงานแล้วไม่มีลูกถือว่าเป็นกรรมหรือไม่
อ่า
ก็เป็นกรรม ก็เป็นกรรมกรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำ
การกระทำ
การกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจ ดังนั้นการที่เราแต่งงานไม่มีลูกเป็นกรรมนะเป็นกรรมมันต้องกลับไปดูสุขภาพร่างกายของตัวเองมันไม่มีลูกไม่ใช่ว่ามีใครมาดลบันดาลให้เราไม่มีลูกแต่เพราะสุขภาพร่างกายของเรามันไม่ดีไง เหมือนคนเป็นหมันน่ะแล้วอยากมีลูกมึงจะมียังไงมึงเป็นหมันอย่างเงี้ยมันต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าอะไรเราเป็นหมัน
มีไม่ได้
ใช่ก็แค่ยอมรับตามความเป็นจริงไม่ว่าอยากเป็นหมันแต่เป็นหมันแต่อยากมีลูกอย่างเงี้ยมันไม่สมเหตุสมผล
ค่ะ
มันต้องคนสมบูรณ์ดีพร้อมร่างกายสมบูรณ์ดีพร้อมทุกอย่างจึงมีลูกได้ ถ้ามีไม่ได้ก็ไม่ต้องมี
ค่ะ
ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามีไม่ได้แต่ถ้าอยากมีทำยังไงก็ไปทำตามเหตุตามปัจจัยแต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่มีทำยังไงวางเฉยซะจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนใจ
เออเกือบไปทุกข์อีกเนาะ
แต่คำถูกต้องแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นวิบากกรรมเก่าได้ไหมแน่นอนมันเป็นวิบากกรรมเก่าแล้ว
ใช่
อืม
การกระทำของเราในอดีตชาติ
ค่ะ
มาส่งผลในชาติปัจจุบันของเราทำให้เรามีโรคภัยไข้เจ็บมาก
อืม
คนมีโรคภัยไข้เจ็บมากจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มีลูกไม่ได้ก็เป็นหนึ่งในโรคใช่ป่ะเพราะเขามีลูกไม่ได้ดังนั้นมันเป็นวิบากที่เขาเคยทำไว้ไงวิบากตัวเนี้ยมันเป็นผลจากอดีตชาติแก้ไม่ได้ไม่เป็นไรมีลูกไม่ได้ไม่เป็นไรคิดซะว่าการมีลูกเป็นทุกข์ในโลกเพราะถ้าเรามีลูกย่อมมีความรักต่อลูก
ค่ะ
เมื่อวันหนึ่งเราไปมีความรักในลูกถ้าลูกไม่เป็นไปตามความพอใจเราทุกข์ไหม
ทุกข์อีก
ทุกข์แล้วถ้าลูกเลวทรามต่ำช้าทุกข์ไหม
อืม ทุกข์อีก
ทุกข์อีกแล้วคิดในทางที่ดีว่าถ้าเรามีลูกแล้วเกิดมันไม่ได้ดี
ค่ะ
เราหวังพึ่งมันในอนาคตแต่วันหนึ่งมันอกตัญญูต่อเราเราจะมีความทุกข์มากกว่าเดิมไหมดังนั้นเราไม่มีซะดีกว่าอยู่กับปัจจุบันขณะสร้างเหตุปัจจัยอยู่กันสองคนตายายตามเหตุตามปัจจัยไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าไม่สร้างความทุกข์ใจให้เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเออเราจะมีความสุขได้ยอมรับซะเราจะมีความสุขได้ในปัจจุบัน
ปล่อยวางซะนะคะมันเกิดมาแล้วมันมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้
ถูกต้อง ถูกต้องอย่า
นะคะ
เออ
ไปยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ
เนาะนะฮะในไลฟ์สดนะครับคุณคุณทีเจ ปิยะวันนะครับ
ค่ะ
ไม่น่าถามคำถามนี้นะฮะแต่ชอบนะครับ
ยังไง
เตี่ยชอบกินโค้กต้องแก้ยังไงคะ
<laughs> โอ้
สักโบก
ย
สักหน่อยจัง
แก้ที่มึงไม่ต้องไปแก้ที่ใคร
ไม่ต้องไปแก้ที่เตีย
คำถามคือมึงจะไปวุ่นวายกับพ่อมึงทำไม
เป็นห่วงไงอาจารย์
วุ่นวายกับตัวเองห่วงได้แต่ถ้าเขาไม่ฟังมึงมึงจะทำยังไงก็ต้องวางเฉยทำไมล่ะมึงจะไปกระชากโค้กออกจากปากเขาเหรอ
เออ ก็ไม่ได้อีกเป็นลูก
ก็ไม่ได้
love
อกตัญญูอีก
เออยอมรับไปแต่ความเป็นจริงบอกเขาสอนเขาถ้าเขาไม่ฟังกลับมาแก้ด้วยตัวเองคือมึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแค่นั้น
เออฉัน love